เชื่อมจิตเองทนวยเองเนี่ยเอาตัวให้รอดก่อน แหมได้ทีนี่เอารูปผมไปโพสต์ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับ ไม่ต้องแซะนะไม่ต้องเคมเห็นโพสต์โอ้โหเคมผมมันเลย
เพิ่งจะเจอหนุ่มกรรชัยนะคะโผล่แซะหน้าชาไปไม่ทันไรล่าสุดทนายธรรมราชสาระปัญญาทนายความของกลุ่มเชื่อมจิตก็เจอพ่อน้องเพชรออกมาอัดคลิปฟาดเละด้วยอีกคนลั่นวลีเด็ดอย่ามาเคมเอาตัวเองให้รอดก่อนจากต้นตอนที่ทนายธรรมราชนะคะได้มีการแชร์ข่าวของพ่อน้องเพชรที่ออกมายอมรับว่าแอบอ้างชื่อของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยประวิงเวลาหนี้นอกระบบนะคะและได้ไหว้ขอโทษไม่ได้มีเจตนาหาผลประโยชน์ค่ะโดยทนายธรรมราชนะคะที่แชร์โพสต์ดังกล่าวมาที่หน้า เฟซบุ๊ก ของตนเองยังได้เขียนแคปชั่นแซะไว้ด้วยนะคะว่าพ่อน้องเพชรครอบครัวคนดีที่พี่หนุ่มกรรชัยแกเคยชื่นชมและประกาศจะมอบรางวัลให้แฮชแท็กอื้อหืออื้อหืออเวนเจอร์งานนี้นะคะก็เจอหนุ่มกรรชัยกับโพมาคอมเมนต์สวนกับแซบสะเทือนกันเลยทีเดียวนะคะว่าเขาก็ยังรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะไม่เหมือนบางตัวว่าไหมครับทนายพร้อมอีโมจิอุ๊บสามตัวค่ะทั้งนี้นะคะข่าวที่ทนายธรรมราชค่ะเอามาแซะก็คือข่าวดราม่าที่สืบเนื่องมาจากที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะได้ออกมาไลฟ์สดฟาดเดือดถึงพ่อน้องเพชรที่ได้มีการแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของต้นอ้อเป็นหนึ่งในการช่วยกลุ่มอเวนเจอร์ชนกับกลุ่มเชื่อมจิตและยังได้มีการพาดพิงไปถึงหนุ่มกรรชัยนะคะแอบอ้างเอาชื่อไปประวิงเวลาหนี้นอกระบบค่ะ
คลิปเสียงคุณมันชัดมากที่คุณอ้างถึงพวกเรา คุณเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ โดยเอาชื่ออ้อไปแอบอ้าง บอกว่าจะต้องมาลงพื้นที่กับอ้อวันที่หนึ่ง เป็นทีมงานต้นอ้อ แล้วอ้างว่าพี่หนุ่มจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้สองหมื่นกว่าบาท พี่หนุ่มไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว ฝากบอกนะพ่อนะ อย่าทำนะคะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก่อนที่เรื่องนี้นะคะจะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนหลายสื่อรวมถึง TOPDARA หยิบมานำเสนอค่ะจากนั้นนะคะพ่อน้องเพชรก็ได้มีการออกมาอัดคลิปสวนกับต้นอ้อฉาเดือดว่าเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือคนแต่ได้ถามตนหรือยังก่อนที่จะออกมาไลฟ์ซึ่งต่อมานะคะเรื่องราวดังกล่าวก็ยิ่งระอุขึ้นค่ะเพราะกระแสตีกลับวิจารณ์เดือดไปที่พ่อน้องเพชรไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะจนกระทั่งเจ้าตัวนะคะได้ออกมายอมรับแล้วว่าแอบอ้างจริงค่ะโดยเจ้าตัวนะคะได้ติดต่อมาที่ทีมข่าวท็อปนิวค่ะเพื่อขอชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นพร้อมนำหลักฐานข้อมูลต่างๆนะคะมาเปิดเผยชี้แจงกรณีคลิปเสียงดังกล่าวหลุดออกไปค่ะโดยพ่อน้องเพชรนะคะยืนยันว่าคลิปเสียงดังกล่าวที่มีคนส่งให้ต้นอ้อเป็นของตนเองจริงซึ่งมีการกล่าวอ้างถึงหนุ่มกรรชัยที่จะเข้าไปขอยืมเงินมาใช้หนี้ส่วนตัวค่ะโดยเรื่องการแอบอ้างหนุ่มกรรชัยนะคะขอยอมรับว่าตนเองนั้นผิดจริงที่แอบอ้างไปว่าจะขอยืมเงินมาใช้หนี้ส่วนตัวแต่ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีส่วนเรื่องต้นอ้อเป็นหนึ่งนั้น ส่วนตัวแล้วตนเองเนี่ยจะไม่พูดถึงอะไรอีกเพราะว่าคลิปเสียงก็อยู่กับทางนู้นแล้วซึ่งก็จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างเก่งว่าจะทำให้เข้าใจผิดกันไปมากขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะเหตุที่ทนายธรรมราชค่ะได้หยิบนำเอาเรื่องนี้มาโพสต์พร้อมระบุแคปชั่นคล้ายจะเป็นการแซะนั้นก็เนื่องมาจากที่พ่อน้องเพชรนะคะคือหนึ่งในชาว ติ๊กต็อก ที่คอยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มเชื่อมจิตอยู่เสมอค่ะและมีคลิปหนึ่งที่ทำให้กลายเป็นไวรัลสนั่นขึ้นมานั่นก็คือคลิปที่พ่อได้มีการถ่ายน้องเพชรลูกชายนะคะพูดเตือนสติเด็กชายวัยแปดขวบนะคะหรือว่าน้องเชื่อมจิตพร้อมกับให้กำลังใจหนุ่มกรรชัยค่ะ
ฝากบอกเด็กคนนั้นด้วยนะ ตั้งใจเรียน ตอนโตมาจะได้ช่วยพ่อกับแม่หาเงิน อย่าว่าพี่หนุ่มอีกนะ เพราะว่าพี่หนุ่มอะเขาเป็นรุ่นพ่อเราแล้วไม่ใช่เป็นเพื่อน
ซึ่งทางหนุ่มกรรชัยนะคะก็เคยนำประเด็นนี้ไปออกข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พร้อมกับกล่าวชื่นชมนะคะขอบคุณน้องที่ออกมาให้กำลังใจค่ะ
มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงผมแต่ผมบอกเลยเด็กคนนี้น่ารักมากก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจของหนูนะลูกนะลุงขอบคุณมากๆลูกเดี๋ยวพยายามจะตามหาตัวน้องเดี๋ยวจะส่งของไปให้
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะทางพ่อของน้องเพชรค่ะก็ขยันออกมาเคลื่อนไหวเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับกลุ่มเชื่อมจิตอยู่เสมอนะคะกระทั่งได้มีเหตุการณ์นะคะที่เจ้าตัวเนี่ยหวิดจะวางมวยกับทนายธรรมราชที่หน้ากองปราบมาแล้วค่ะเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเนื่องจากระหว่างที่ทางครอบครัวเชื่อมจิตได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะพ่อน้องเพชรก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเกาะติดสถานการณ์และได้ถามคำถามเกี่ยวกับเด็กแปดขวบจนทำให้ทนายธรรมราชนะคะฉุนจัดและได้ปะทะคารมกันนะคะท่ามกลางสายตาของสื่อค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับกรณีล่าสุดเมื่อทนายธรรมราชนะคะถึงทีได้แซะก็ออกมาแซะตามสไตล์ส่วนทางด้านของพ่อน้องเพชรนะคะก็ได้ออกมาฟาดเละบอกว่าทนวยอย่าเคมนะมั่วแล้วเคมซีซัวไม่ได้นะตอนนี้เชื่อมจิตเองเนี่ยทนวยเองเอาตัวเองให้รอดก่อนต่างคนต่างอยู่ดีกว่าแหมได้ทีเอารูปไปโพสต์รู้หรือเปล่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างน้อยตรงทำผิดก็กล้าออกมายอมรับผิดไม่ต้องแซะไม่ต้องเคม
ทนวยอย่าเคมนะมั่วแล้วนะครับ เคมซีซัวไม่ได้นะตอนนี้เชื่อมจิตเองทนวยเองเนี่ยเอาตัวให้รอดก่อนนะครับอย่ามาเคมผมเลยนะครับต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับแหมได้ทีนี่เอารูปผมไปโพสต์ รู้เปล่าว่ามันที่มาที่ไปเป็นยังไงนะอย่างน้อยเนี่ย ผมทำผิดผมก็กล้ารับผิด กล้าบอกว่าผิดเว้ยอันนี้คือทำผิดจริงแล้วก็ยอมรับแล้วก็ไม่ทำใหม่ไม่ทำซ้ำไม่ต้องแซะนะไม่ต้องเคม ผิดคือผิด เรากล้าออกมายอมรับแล้วนะครับผมจะเดินหน้าแล้วนะครับไม่ต้องแซะผมนะเชื่อมจิตไม่ต้องเอาไปเคมนะครับ เข้าใจนะเห็นโพสต์โอ้โหเคมผมมันเลยเชื่อมจิต
ซึ่งทางด้านชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาสมทบด้วยรัวๆค่ะทั้งบอกว่าพ่อน้องเพชรกล้าทำก็กล้ารับไม่เหมือนทนวยที่แท้ไปวันๆและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าเชื่อมกล้วยทำได้แบบเขาหรือเปล่านี่เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแซะมาก็โดนฟาดกลับกันไปตามระเบียบนะคะก็หวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีดราม่าอะไรโผล่มาอีกแล้วนะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA และเพจ Facebook TOPDARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOPDARA กันด้วยนะ